พังหรือปังเทียบ 9 คู่ซีรีส์จีนจากนักเขียนคนเดียวกัน แต่เรตติ้งต่างกันลิบ การนำผลงานนิยายชื่อดังมาดัดแปลงเป็นซีรีส์กลายเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมในวงการบันเทิงจีน แต่ถึงจะมีต้นฉบับมาจากผู้เขียนคนเดียวกัน ก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จเท่าเทียมกันเสมอไป คลิปนี้เราจะพาไปวิเคราะห์ 9 คู่ซีรีส์จีนที่แม้จะมาจากนิยายของนักเขียนคนเดียวกัน แต่กลับมีผลตอบรับในแง่คุณภาพและความนิยมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มีเรื่องไหนบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ 1. แอบรักให้เธอรู้กับวันนี้วันไหนยังไงก็เธอ เมื่อหวานกับเจ็บปวดเดินคนละทาง ทั้งสองเรื่องเป็นนิยายจากนักเขียนจูอี้ที่มีเนื้อหาคาบเกี่ยวกัน โดยวันนี้วันไหนยังไงก็เธอเล่าถึงพี่ชายของนางเอกจากแอบรักให้เธอรู้ แต่ในขณะที่เรื่องแรกโดดเด่นด้วยความหวานสดใสและเดินเรื่องไว กลายเป็นซีรีส์รักหวานซึ้งที่ถูกใจผู้ชมวัยรุ่น ในขณะที่วันนี้วันไหนยังไงก็เธอกลับเลือกแนวทางที่ดราม่ากว่า ซับซ้อนกว่า และใช้โทนเรื่องที่เจ็บปวด ผู้ชมจึงมีความคิดหลากหลาย บางคนอิน บางคนรู้สึกเฉยๆ การเปรียบเทียบครั้งนี้ชี้เห็นว่าแม้จักรวาลเดียวกัน แต่โทนเรื่องก็ส่งผลอย่างยิ่งต่อความนิยม 2. บุปผาเหนือลิขิตกับร้อยรักปักดวงใจ บทเรียนจากการเปลี่ยนแนวที่ไม่เข้าท่า นิยายของจือจือเป็นแนวพีเรียดที่มีความเข้มข้นทางเนื้อหา แต่ร้อยรักปักดวงใจถูกวิจารณ์ว่าทำลายต้นฉบับ เพราะต้นฉบับเป็นเรื่องของนางเอกสายสตรองในตระกูลใหญ่ แต่ซีรีส์กลับปรับให้เป็นแนวรักหวานๆสไตล์แมรี่ซู ซึ่งลดความน่าสนใจไปเยอะ ตรงกันข้ามบุปผาเหนือลิขิตยังคงกลิ่นอายของนิยายต้นฉบับไว้ครบถ้วน แถมทีมงานยังพัฒนาจุดอ่อนนิยายได้ดี ทำให้ได้คะแนนดีเยี่ยม 3. ของรักของข้ากับเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนา เมื่อการเปรียบเทียบคือกับดักของความคาดหวัง จิ๋วลู่เฟยเซียงมีสไตล์การเขียนแฟนตาซีโรแมนต์ที่ได้รับความนิยมสูง ทำให้ซีรีส์ของรักของข้าสร้างปรากฏการณ์ด้วยเคมีพระนางหวังเฮอตี้และหวีซูซินที่เข้ากันสุดๆ และโปรดักชั่นคุณภาพสูง แต่เจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนาที่ใช้ทีมงานเดียวกันกลับล้มเหลว เพราะการปรับบทที่ลดทอนเสน่ห์ของต้นฉบับ และการแสดงที่ไม่สามารถดึงอารมณ์ได้พอ การคาดหวังที่สูงจึงกลายเป็นจุดอ่อน 4. ครึ่งปีศาจซือเถิงกับวินชายม์จากบรรยากาศลึกลับสู่ความน่าผิดหวัง เว่ยหวีเป็นนักเขียนที่มีสไตล์นิยายลึกลับเหนือจริง ซีรีส์ครึ่งปีศาจซือเถิงได้รับคำชมทั้งในด้านโปรดักชันที่สวยงาม สร้างบรรยากาศลึกลับได้สมจริง แต่วินชายม์กลับล้มเหลวทั้งในแง่การเล่าเรื่อง การแคสติ้ง และการออกแบบงานศิลป์ จนถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ดัดแปลงที่แย่ที่สุด 5. นักรบพเนจรสุดขอบฟ้ากับนางโจร เมื่อโครงเรื่องดีแต่การดัดแปลงกลายเป็นดาบสองคม พีต้าเป็นนักเขียนที่มีแฟนคลับเหนียวแน่น โดยเฉพาะซีรีส์นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า ถือเป็นการดัดแปลงที่ยอดเยี่ยมจากนิยายเทียนหยาเคอร์ ซึ่งทั้งบทการแสดงและโทนเรื่องลงตัว กลายเป็นซีรีส์วายที่ได้รับคำชมทั้งจากแฟนคลับและนักวิจารณ์ แต่นางโจรที่แม้จะมีนักแสดงแม่เหล็กอย่างเจ้าลี่อิงและหวังอี้ป๋อ กลับถูกวิจารณ์ว่าบทเละเทะ ปรับเปลี่ยนจนหมดเค้าโครงเดิม ทำให้ความน่าติดตามหายไป 6. ตงกงตำนานรักตำหนักบูรพากับปมรักเปื้อนแค้น จากความเจ็บปวดที่งดงามสู่ละครน้ำเน่าที่ไม่สมเหตุผล เฟยหว่อซือฉุนเป็นราชินีแห่งดราม่ารักเจ็บปวด ซีรีส์ตงกงตำนานรักตำหนักบูรพาที่ดัดแปลงมาจากนิยายของเธอ ทำให้คนดูเสียน้ำตาเพราะบทที่บีบหัวใจ และนักแสดงถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างสมบูรณ์ แต่ปมรักเปื้อนแค้นกลับล้มเหลวเพราะบทน้ำเน่าแบบยัดเยียด และการแสดงที่ไร้เสน่ห์ แม้จะใช้โครงเรื่องความรักต้องห้ามก็ไม่สามารถสร้างความอินได้ 7. มธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง กับป่วนรักอลวนวิวาห์อลเวง เทพเซียนที่ประสบความสำเร็จกับรักวุ่นที่ไม่ปัง ทั้งสองเรื่องดัดแปลงมาจากนิยายของนักเขียนเตี้ยนเซียน โดยมธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง เป็นซีรีส์แนวเทพเซียนที่ประสบความสำเร็จสูงมาก ทั้งบท การแสดงและโปรดักชั่น ในขณะที่ป่วนรักอลวนวิวาห์อลเวง ถึงแม้มีคอนเซปต์แปลกใหม่อย่างนางเอกมีอดีตสามีสองคน แต่การแสดงและงานโปรดักชั่นกลับไม่สามารถดึงดูดผู้ชมได้เลย 8. ลำนำกระดูกหยกกับกระจกสองนครา ทุนสร้างไม่ใช่คำตอบของคุณภาพ ชางเย่มีผลงานแนวแฟนตาซีชื่อดังหลายเรื่อง แต่กระจกสองนคราซึ่งเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะซีรีส์ฟอร์มยักษ์กลับล้มเหลว เพราะบทที่ปรับเปลี่ยนจนเสียแก่นเรื่อง ขณะที่ลำนำกระดูกหยกที่ออกฉายภายหลังแม้จะมีเสียงวิจารณ์เรื่องรูปลักษณ์ของนักแสดงหญิง แต่เนื้อเรื่องและงานโปรดักชั่นโดยรวมกลับอยู่ในระดับน่าพอใจ 9. เจาะมิติพิชิตบัลลังก์กับหยุนเกอลิขิตรักทะเลทราย จากตำนานสู่ความผิดหวัง สองเรื่องนี้มาจากนักเขียนสายดราม่าเข้มข้นอย่างถงหัว ที่ขึ้นชื่อเรื่องการบีบคั้นหัวใจผู้อ่าน แต่ซีรีส์เจาะมิติพิชิตบัลลังก์โด่งดังเพราะถ่ายทอดความเจ็บปวด ของการข้ามเวลามาในวังหลังได้อย่างเข้มข้น ผ่านบทที่แน่นและการแสดงของหลิวซือซือที่สมบทบาท ในทางกลับกันหยุนเกอลิขิตรักทะเลทราย แม้จะมีพล็อตดราม่าน่าสนใจ แต่การคัดเลือกนักแสดงและการกำกับศิลป์กลับไม่เข้ากับโทนเรื่อง เสน่ห์ของความรักสามเศร้าที่ควรจะเจ็บปวด กลับกลายเป็นความน่าเบื่อ สรุปก็คือซีรีส์ที่มาจากนักเขียนคนเดียวกันไม่ได้แปลว่าจะดีเท่ากันเสมอไป ขึ้นอยู่กับการคัดเลือกนักแสดง ทีมเขียนบท ทีมผู้กำกับ และความเข้าใจในจิตวิญญาณของต้นฉบับมากเพียงใด บางเรื่องอาจกลายเป็นตำนาน บางเรื่องอาจกลายเป็นฝันร้ายสำหรับแฟนนิยาย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ